ทีนี้ประเด็นที่หลายคนจับตากันวันนี้อย่างที่บอกก็คือการไปที่พรรคเพื่อไทยของอดีตนายกทักษิณชินวัตรตั้งคำถามกันเลยแบบนี้จะเข้าข่ายครอบงำพรรคไหมแล้วก็แฝงนัยยะทางการเมืองอะไรหรือเปล่าเมื่อวานนี้ไปถามท่านนี้ค่ะคุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอ้วนภูมิธรรมเนี่ยยืนยันคำนี้ค่ะบอกว่าการไปพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณไม่มีนัยยะอะไรนะคุณทักษิณเป็นคนที่สมาชิกเคารพนับถือตอนที่มีคนรักคนคิดถึงก็อยากไปหากันเป็นเรื่องธรรมดาคือบอกประโยคนี้ด้วยบอกใจคนน่ะห้ามยากคุณทักษิณอยู่ที่บ้านซอยแคบคนอยากไปเยี่ยมเยอะรวมไปถึงตัวเองด้วยก็คือคุณภูมิธรรมซึ่งคุณทักษิณก็ถือว่าเป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชาเก่าแต่เข้าไปก็ลำบากก็เลยถือโอกาสมาที่ที่ทำการของพรรคเพื่อไทยแต่ย้ำนะว่าการมาเยือนของคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้มาเข้าร่วมประชุมใดๆแล้วก็ไม่ได้จะสั่นคลอนใดๆต่ออำนาจของนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ไม่มีนัยยะอะไรครับพอดีท่านก็เป็นผู้ที่ประชาชนที่ นักสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็เคารพนับถือนะครับแล้วก็ชื่นชมในคุณงามความดีของท่านมาบ่อยไม่บ่อยนี้คงต้องถามคุณทักษิณนะครับแต่โดยหลักการโดยโดยเหตุผลผมว่าท่านก็คงไม่ได้มาอะไรบ่อยเพราะท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับภายในการจัดการแล้วเรื่องนี้ พูดกันหลายครั้งแล้วว่าจะไปสั่นคลอนอำนาจท่านนายกผมเรียนยืนยันแล้วครับว่าอำนาจท่านนายกไม่สั่นคลอนนะครับเพราะว่าท่านนายกตั้งใจบุกเบิกในการทำงานต่างๆมากมายนะครับถ้าท่านตราบใดที่ท่านยังเข้าหาพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้ทำงานตัดสินแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนอย่างดีไม่มีอะไรมาสั่นคลอนท่านได้
นักข่าวยังจี้ด้วยนะคะว่าการที่คุณทักษิณเลือกที่จะเดินทางไปพบสมาชิกเพื่อไทยที่ทำการพรรคแบบนี้ตอกย้ำหรือเปล่าว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจในพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมอธิบายค่ะบอกว่าการนัดพบกับสสและก็สมาชิก สองร้อยถึงสามร้อย คนน่ะถ้าเจอกันอาจจะไปเอาที่ไหนล่ะจะไปเจอกันที่ไหนการพบกันที่พรรคเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเพื่อไทยเองก็เป็นองค์กรสาธารณะใครจะเดินขึ้นไปไม่เคยห้ามทั้งพี่น้องประชาชนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับนโยบายพรรคก็เดินมาหาได้ทุกคนและการที่คุณทักษิณเลือกมาที่ทำการพรรคเพื่อไทยก็เพื่อไม่ให้วุ่นวายกับพี่น้องประชาชนตรงเนี้ยทางด้านคุณภูมิธรรมพูดได้ซ้ำไปบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมแล้วควรจะต้องยินดีด้วยนะคะ
ทีนี้จากคุณภูมิธรรมมาดูอีกหนึ่งท่านอย่างคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันที่วันนี้คุณทักษิณจะเดินทางเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะถือเป็นการครอบงำไหมเดี๋ยวจะมีคนไปร้องและอาจจะถึงขั้นยุบพรรคเลยหรือเปล่าคุณประเสริฐมั่นใจเลยบอกนี่ไม่ใช่การครอบงำพรรคอย่างแน่นอนเพราะการเดินทางมาพรรคของคุณทักษิณเนี่ยเป็นเรื่องของการให้ความเคารพนับถือมากกว่าครับ
มัน
ซึ่งมันมีโทษยุบพรรค
ผมว่าผมว่าไม่เกี่ยวนะคนละประเด็นกันนะครับ อย่างน้อยๆท่านเคยเป็นอดีต ผู้ก่อตั้งตั้งแต่พรรคไทยรักไทย
อืม
ผมว่าวันนี้ทาง ก็ไม่มีข้อห้ามอะไรที่ ที่จะไม่ให้ท่านทำ
อืม
ไปไหนมาไหนเลยครับ
คือคือในพรรคไม่ได้เป็นห่วงประเด็นนี้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ไม่เออไม่ได้เป็นห่วงนะ
แต่เป็นยุบพรรคได้
ผมว่าถ้าถ้าถ้ามองเรื่องประเด็นการครอบงำนี่ไม่ใช่เลย ผมว่าเป็นเป็นความเคารพนับถือกันซึ่ง สามารถสามารถไปมาหาสู่กันได้อยู่แล้วไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรและไม่ใช่เรื่องการครอบงำ
ส่วนกรณีความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณเนี่ยมองว่าจะเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อกระแสนิยมของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ทางด้านของคุณประเสริฐก็บอกนะฮะว่ากระแสนิยมขึ้นอยู่กับผลงานของรัฐบาลมากกว่าแล้วคุณประเสริฐเองวันนี้จะไปเจอคุณทักษิณไหมบอกตัวเองมีประชุมครม.และมีประชุมต่ออีกยังไม่แน่ใจจะเข้าพรรคหรือไม่เดี๋ยวขอดูเวลาที่เหมาะสมก่อนฮะ